สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาไหว้พระที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นพระพุทธรูปแกะสลักที่หน้าผานะครับ อยู่ในบริเวณวัด ณ พุทธมหาสถานเมืองโบราณอู่ทอง อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ พระพุทธรูปแกะสลักองค์นี้มีนามว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ หรือหลวงพ่ออู่ทอง มีความสูง หนึ่งร้อยแปด เมตร หน้าตักกว้าง หกสิบห้า เมตรครับบริเวณลานด้านหน้าของหลวงพ่ออู่ทองครับทางด้านขวาเมื่อหันเข้าหาองค์พระนะครับ กำลังสร้างสวนหย่อมด้านหลังขององค์พระนะครับ มีการเจาะอุโมงค์หิน ทะลุจากด้านซ้ายไปด้านขวาภายในอุโมงค์มีทั้งพระพุทธรูปที่นำมาตั้งให้กราบไหว้บูชา อีกทั้งด้านหลังนะครับ จะเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากหน้าผา พระพุทธบาทจำลอง แม่พระธรณี ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ